เราหลายๆคนคงอยากเป็นคนสำคัญของใครในความรู้สึกใช่ไหมล่ะคะ คนเราทุกคนปรารถนาที่จะเป็นคนที่ถูกยอมรับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลในครอบครัวหรือบุคคลสำคัญในชีวิตเราเนี่ย
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast วันนี้อยู่กับอีฟรัชดาพรศรีวิไลนักจิตวิทยาคลินิกค่ะ เราหลายๆคนคงอยากเป็นคนสำคัญของใครในความรู้สึกใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งมันก็เป็นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นได้กับคนทุกๆคน คนเราทุกคนปรารถนาที่จะเป็นคนที่ถูกยอมรับ เป็นคนที่ถูกรัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลในครอบครัวหรือบุคคลสำคัญในชีวิตเราเนี่ย แต่ปัญหาคือคนส่วนใหญ่คาดหวังว่าเวลาที่เราทำอะไรที่มันดีๆ หรือเราประสบความสำเร็จอะไรในชีวิต เราก็มักจะเข้าใจไปว่าเขาควรจะชื่นชมเราหรือเขาควรยินดีไปกับเรา แต่ในโลกของความเป็นจริงแล้วเนี่ย คนที่เราอยากจะให้เขาชื่นชมยินดีไปด้วย เขากลับแสดงเป็นความเฉยชาและนิ่งเฉยไปกับสิ่งที่เราทำลงไป ครอบครัวไทยแล้วก็ผู้คนในสังคมไทยไม่ได้เป็นเหมือนในละครที่เราดูกันมากนักเนาะที่จะมีการแสดงออกทางความรักที่มันชัดเจน หรือแม้กระทั่งคำพูดแล้วก็การกระทำอะไรที่มันแสดงออกว่ารักกันในครอบครัว พวกเราทุกคนที่มันเกิดมาในโลกนี้เนี่ยคงไม่มีใครที่จะต้องการเป็นคนที่ไม่มีใครสนใจ เป็นคนที่ถูกทอดทิ้ง เป็นคนที่อยู่อย่างไร้ค่า เพราะธรรมชาติของทุกคนเนี่ยต้องการที่จะเป็นคนสำคัญทั้งต่อตนเองแล้วก็ต่อคนอื่นด้วย รวมไปถึงต่อคนในครอบครัว ในที่ทำงาน ในโรงเรียนหรือในสังคมที่เราอยู่ด้วย แต่ปัจจัยพื้นฐานต่างๆที่มันหล่อหลอมให้เรารู้สึกว่าตัวเราเองเป็นคนสำคัญนั้นน่ะ มันอาจจะเกิดจากการอบรมเลี้ยงดูของคนในครอบครัวตั้งแต่วัยเด็กเนาะ ถ้าใครที่เกิดมาในสภาพแวดล้อมของการที่เต็มไปด้วยความรักจากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีคนที่รอบๆตัวสามารถเข้าใจ แล้วก็ดูแลเราเป็นอย่างดีได้ คนที่เติบโตมาในครอบครัวเหล่านั้นก็มักจะมีความอบอุ่นใจ แล้วก็มีความรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า แล้วก็เป็นคนสำคัญของคนในครอบครัว ไม่ว่าทำอะไรในเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็สามารถสร้างเป็นความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวได้หมดเลย แต่ในขณะเดียวกันหลายๆครอบครัวก็จะ มีการแตกแยกกันของพ่อกับแม่ก็จะเริ่มเป็นคนที่รู้สึกว้าเหว่จังเลย รู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกว่าเราเนี่ยจะต้องแสวงหาความรักอยู่ตลอดเวลา ต้องการเป็นที่ยอมรับและพยายามทำทุกวิถีทางที่จะทำให้คนอื่นเห็นถึงความสำคัญของตัวเราเอง เพราะมันเกิดจากการที่ครอบครัวเราแตกแยก แล้วเราก็ไม่สามารถจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราเป็นคนสำคัญของใครสักคนหนึ่งในครอบครัวได้เลย เคยเกิดเป็นคำถามกับตัวเองไหมคะคุณผู้ฟังว่าเรามีครอบครัวก็เหมือนรู้สึกว่าเราไม่เป็นส่วนหนึ่งของเขาเลย เคยมีความรู้สึกไหมว่าแบบเวลาที่เราอยู่ในครอบครัวแล้วเรารู้สึกอึดอัดใจจังเลย เคยรู้สึกว่าบางทีการอยู่กับคนอื่นเนี่ยมันรู้สึกสบายใจกว่า คำว่าอบอุ่น ร่มเย็นหรือว่ามีความสุขเนี่ยมันหาไม่ได้จากการที่อยู่ในบ้านของเราเลยคำว่าบ้านที่มันคือการพักใจมันหาไม่ได้เลย แต่ว่ามันกลับได้มาจากที่อื่นมากกว่า เพราะบางทีคนเราก็มักจะ มีความรักที่มันมีเงื่อนไขที่มันมากเกินไป มันก็เลยทำให้เวลาที่เรามีเงื่อนไขกับเรื่องราวอะไรที่มันมากเกินไป มันก็จะทำให้เราไม่สามารถมองเห็นมุมมองอะไรที่มันดูหลากหลายหรือมันดูแตกต่างได้เนาะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่า เราเกิดเป็นความรู้สึกไม่มั่นใจว่าเราเนี่ยเป็นคนสำคัญของคนในครอบครัวไหม บางคนตามมาด้วยความรู้สึกว่าเขาไร้ตัวตนจังเลยที่อยู่ในครอบครัวตรงนั้น เด็กบางคนเติบโตมาจากครอบครัวที่แตกแยก แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะหยุดมองเห็นว่าตัวเขาเองเนี่ยมีตัวตนกับใครสักคนหนึ่งได้เลยยี่มองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่เราจะต้อง ค่อยๆหันกลับมามองตัวเอง อย่างแรกเลยถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจว่าพ่อกับแม่หรือคนใกล้ชิดเราเนี่ยเขารักเราไหมหรือเขารู้สึกว่าเราเป็นคนสำคัญของเขาไหม เราเป็นคนที่เขาเนี่ยภาคภูมิใจในตัวเราได้บ้างหรือเปล่า ให้ลองสังเกตจากสถานการณ์อื่นๆ มากกว่าการที่เราเอาเหตุการณ์ที่เราให้ความสำคัญแล้วเอาไปตัดสินโดยภาพรวมว่าพ่อกับแม่คิดแบบนั้นแหละ เอาสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์อื่นๆเนี่ยรวมไปถึงการแสดงออกในลักษณะอื่นๆ ลองเอากลับมาคิดแล้วก็มาทบทวนดูบ้าง เพราะว่าบางทีพ่อกับแม่หลายๆคนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะแสดงออกถึงความรักที่เรามีต่อลูกให้ได้เหมือนกับที่อยากจะทำ เพราะว่าพ่อแม่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันคือความเคอะเขิน หรือบางทีตัวเขาเองก็ไม่เคยได้รับการปลูกฝังแบบนั้นมาก่อน เขาก็อาจจะโตมาในลักษณะของการที่เราจะทำให้ลูกรู้ว่ารักคือการแบบนิ่งเฉย แล้วก็ดูแลในรูปแบบอื่นแทน เขาอาจจะได้รับความรักในรูปแบบนั้นมา เขาก็เลยมองว่าการที่เขาทำแบบนี้มันก็เป็นการแสดงออกถึงความรักและความภาคภูมิใจในตัวเราได้เหมือนกัน เช่นพ่อแม่บางบ้านเนี่ยจะ เขาเรียกว่าไม่ได้ชื่นชมนะกับสิ่งที่ลูกทำ แต่ว่าเวลาลูกมาเล่าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับความสำเร็จของเขาเนี่ย โหสีหน้าแววตาหรือแม้กระทั่งการแสดงออกของท่าทางของเขาบางอย่าง มันเหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ยยินดีไปกับเราด้วยในเรื่องราวที่เราเล่าให้เราฟัง เราอาจจะเห็นแววตาที่มันฉายประกายออกมาว่าแบบ มันคือความภาคภูมิใจในตัวลูกคนนี้นะ หรือกับคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ของเราบางทีเขาไม่ชินกับการที่จะต้องแบบแสดงออกทางของความรักในลักษณะของการโอบกอด การชื่นชมว่าโอ้โหลูกเก่งจังเลย ดีจังเลย มันอาจจะแสดงออกมาในรูปแบบอื่นๆได้ เช่นแบบอ๋อพอรู้ว่าเราประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบทำอาหารอร่อยๆที่เราชอบให้ทาน หรือพ่อแม่บางคนเขาอาจจะใช้วิธีการทำอาหารที่เราชอบทาน หรือบางคนจำได้แม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยชอบทานอะไรด้วยซ้ำโหลูกชอบรสชาติแบบไหนชอบกินอะไรไม่ชอบอะไรแล้วก็เอาเรื่องราวเหล่านี้ที่เขาไม่เคยแสดงออกกับเราแต่ไปเล่าให้คนอื่นฟังว่าเขาเนี่ยภูมิใจในตัวเรามากแค่ไหนบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกเป็นการบอกรักเราบ่อยๆแต่มันอาจจะมาในรูปแบบของการที่เขาพยายามทำให้เราเห็นด้วยการดูแลเราใส่ใจเรา หรือการทำบางอย่างเพื่อเป็นการดูแลเราให้เราเนี่ยได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนั่นก็อาจจะเป็นการแสดงออกของความรักของพ่อกับแม่ในอีกรูปแบบหนึ่งด้วย อีกสิ่งหนึ่งเลยคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเกิดเป็นความรู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยไม่มีตัวตนในครอบครัวแล้วเราก็รู้สึกแย่จังเลยที่เราไม่เป็นความภาคภูมิใจในตัวเองลองหันกลับมามองเรื่องเล็กๆน้อยๆในตัวเองอะค่ะว่าจริงๆแล้วเราเป็นแบบนั้นกับทุกๆเรื่องจริงๆหรือเปล่าแล้วพ่อกับแม่เราเขามีมุมมองแบบนั้นกับตัวเราเองอะจริงๆไหม สิ่งหนึ่งที่เราควรจะเข้าใจคือ คนเรามักดำเนินชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความรู้สึกกลัว กลัวในสิ่งที่บางทีเราไม่รู้สึกตัวด้วยซ้ำว่าเรามีความกลัวและความกังวลเหล่านั้นเกิดขึ้นแล้วในกลุ่มของพ่อแม่ที่รักลูกมากๆหรือเขารู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่เขาจะต้องปกป้องดูแลอยู่ตลอดเวลาพ่อแม่เหล่านี้จะมีความกลัวที่มันเกิดขึ้นค่อนข้างชัดเจนมากกว่าเนาะหรือบางคนเนี่ยกลัวว่าลูกจะไม่ได้สิ่งที่พ่อแม่คิดว่ามันดีที่สุดไป และไอ้ความกลัวความวิตกกังวลตรงนี้ล่ะค่ะมันก็เลยทำให้บางทีพ่อกับแม่เขาแสดงออกมาแล้วก็สะท้อนออกมาในลักษณะของการที่ดุด่าตำหนิเราอยู่ตลอดเวลา แต่หลายครั้งเราก็จะนำสิ่งเหล่านั้นหรือคำพูดเหล่านั้นของเขามาตีความไปในแบบที่เราคิด บางทีก็จะมาตำหนิตัวเองว่าฉันดีไม่พอเลยตัวเองทำให้พ่อแม่ผิดหวังดังนั้นต่อให้เราทำดีแค่ไหนก็ตามแต่พ่อแม่เขาก็ยังมีความกังวลอยู่ในตัวเขาเองอยู่ดีอะค่ะแล้วเราเองก็ไม่สามารถจะไปจัดการความกลัวและความกังวลของเขาได้ อยากให้มองพ่อแม่ในอีกมุมที่เขาเป็นอยากจะให้มองเห็นว่าเขาเองเขาก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกันความคิดความรู้สึกอะไรของเขาที่แสดงออกมาอาจจะไม่ได้เป็นดั่งใจที่เราอยากจะให้แสดงออกเพราะตัวเราเองเนี่ยก็ไม่ได้ตรงไปตรงมาเหมือนกับที่พ่อแม่เขาแสดงออกอย่างไม่ตรงไปตรงมากับเราเหมือนกันอยากให้คุณผู้ฟังควรเริ่มหันมามองกับตัวเองให้ชัดเจนขึ้นรู้จักตัวเองให้ดีขึ้นแล้วก็รับรู้ความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองให้ได้ก่อนมองเห็นความสามารถที่แท้จริงของเรา แล้วก็หัดชื่นชมความสามารถแล้วก็คุณสมบัติที่ดีๆในตัวของเราเอง แล้ววันหนึ่งเราจะเกิดเป็นความรู้สึกรักแล้วก็ภาคภูมิใจในตัวเอง โดยที่ตัวเราเองไม่ต้องรอหรือว่าร้องขอจากใครเลย อีว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย ไม่ว่าเราจะเติบโตในครอบครัวแบบไหนก็ตาม การที่เราหันกลับมารักตัวเองและภูมิใจในตัวเองได้ด้วยตัวของเราเอง มันเป็นสิ่งที่จะทำให้ตัวเราเองรู้สึกดีกับตัวเองได้มากกว่าการที่เรารอคอยจากคนอื่น วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่รับฟังไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android